เอ้าบางวาน
อ้าว พี่สวัสดี
เอ้า คือ
มาทำอะไรเนี่ย
ไม่บังเอามาทำไร
โอ้โหเขาเรียกมากินข้าว
เอ้า ถ้าถ้ากินก่อนกินข้าวก็ไหนไหนไหนอะผมถ่ายถ่ายอยู่ไม่ต้องตัดนะก็คือว่า <laughs> ขอเชิญขอเชิญแขกรับเชิญเราเลยดีกว่าบางวานนะโอ้โหนี่นะก็คืออีกหนึ่งอีกหนึ่งซามูไรนะผมที่ผ่านการดูแลจากพี่คนนี้มีแต่ให้นะ
ทำไมอ่ะ ไม่เดี๋ยวแล้ว
สวัสดีครับบางวานโอ้โหนี่นะเฮ้ยไหนไหนนัดมากินข้าวใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่พอดีคุมน้องๆซ้อมบอลที่โรงเรียน
เพราะโรงเรียนอยู่แค่ตรงนี้ด้วย
อยู่ข้างหลังนี่เอง
อ๋อแล้วนี่ด้วยคือศิษย์เก่าประดุงคงคานี่นะ
นี่ไง
<laughs> นี่นะนี่ก็คือเสื้อประดุงคงคาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็ประดุงคงคานี่นะไหนไหนไหนก็มาแล้วเห็นเขาคุยนะว่าในการที่แบบว่าเขาไปอยู่ซอยขังสิบที่วังขวางนะเราเราเราย้อนไปก่อนนะบางวานมาก็คือว่าบางวานอยู่เจอเขาไหมย้ายไปขัง
ใช่ใช่ เคยเจอในในที่บาง อี พี บางก็บอกแล้วว่าไปเจอพี่หมูแล้วก็ที่แดนสิบเนี่ยจะรู้จักพี่หมูพี่หมูคลองเตย